คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแอบรักออนไลน์ และการถ่ายทำในวันนี้ก็มีนักแสดงมากฝีมืออย่างพี่ท็อปดารณีนุชมาเข้าฉากด้วย
โอ้ยดีเลยค่ะ อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราอะไรวะ
เดี๋ยวเราสองคน
เรารอสองคนนั่นเป็นหนึ่งคะ
เราเราสองคนนั้นแป๊บนะคะ แอนยิ้มรับ จากนั้นป้าสำอางเดินออกมา
อ้าว เออคุณชยาคะ
คะ
หิวหรือยังคะ พอดีแหมแม่กับพี่สาวเจ้านนท์ก็
สักพักคงจะกลับ
อีกสักพักจะกลับ
ถ้าไม่หิวรอสักนิดได้ไหมคะ
ถ้าไม่หิวรอสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ จะได้ทานข้าวพร้อมกัน แต่ถ้าหิวไม่เป็นไรนะคะ
แอะพี่คะ ถ้าจะมีปัญหาเรื่องสายตาที่ยาวสักขนาดเนี้ย เจ๊ว่าตัดแว่นดีไหมคะเพ่ คุณผู้ชมค่ะ นอกจากปัญหาเรื่องสายตายาว แอะ ที่ทำให้ต้องอ่านบทชนิดสุดเอื้อมแบบนี้ละ อีกหนึ่งปัญหาที่พี่ท็อปได้เจอก็คือ
ป้าสำอางเป็นหมอจับเส้น ฉายาหัตถเทวดาเส้นตึงเส้นจนเลือด
เลือดลมไม่เดิน
ป้าสำอางเป็นหมอจับเส้น ฉายาหัตถเทวดา เส้นตึงเส้นจมเส้นเลือดลมไม่เดินอะไรวะเลือดลมไม่เดินต้องเจอกดกด
อ่าเส้นตึงเส้นจมเลือดลมไม่เดินต้องเจอ
ลมไม่เดินต้องกดกดกดงัดงัดโอ้ยสกัดจุดเลือดวิ่งปรุดปัดเบาสบายตัวมาก
เออเออ
ป้าสำอางเขาเป็นหมอจับเส้นหาฉายาป้าสำอางเขาเป็นหมอจับ ป้าสำอางเขาเป็นหมอจับเส้นฉายาหัตถเทวดา ป้าสำอางเขาเป็นหมอจับเส้นฉายาหัตถเทวดาเส้นตึงเส้นจมเลือดลมไม่เดินทำอะไรวะต้องเจอกดกดอ๋อคุณสยาขานี่ป้าสำอางค่ะ เป็นหมอนวดฉายาหัตถเทวดาเอ้ยเป็นเป็นหมอจับเส้นฉายาหัตถเทวดาอันแรกขึ้นมาให้หน่อย
ครับอ่า
เส้นตึง
เส้นตึง
เส้นตึงเส้นจมออก
เลือดลมไม่เดิน
ฉายาหัตถเทวดาเส้นตึงเส้นจมเลือด
เออเออ บทที่ทั้งยาวและคล้องจองกันเป็นอย่างยิ่ง แอะพี่ท็อปคะ วันนี้เป็นวันของพี่จริงๆนะคะเนี่ย คุณผู้ชมคะนอกจากพี่ท็อปดารณีนุชแล้วการถ่ายทำในวันนี้ยังมีพระนางอย่างแอนทองประสมและหมากปริญมาเข้าฉากด้วย และเนื่องจากหมากต้องเข้าฉากกับนักแสดงฝีมือระดับต้นๆของประเทศอย่างแอนทำให้หมากนั้นเกิดอาการเกรงและกลัวมิใช่น้อย
หมากเขากลัวอาถรรพ์มากเพราะแอนเล่นกับพระเอกคนไหนเนี่ยมีลูกหมดเลย
งั้นอย่า ใช่แล้ววันนั้นก็
นี่คือคนต่อไป
อืม
แต่งงานมีลูก
ไอ้เราแต่เราก็ไม่กลัวหรอกเราว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรใช่ไหม
อันน่ะอันน่ะอันน่ะให้มันแน่เหอะ
เรารีบพูดกัน
แน่ อาถรรพ์แน่เธออะ พ่อลูกอ่อนแน่นอนเลย very soon กลัวปะ กลัวไหม
กลัวจริง แต่มีลูกก็ดีนะ จะได้มั่นคง
ปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
แต่ยังหาแฟนไม่ได้เลยอะ
ยังไม่มีแฟนจริงเหรอ
จริง
จริงอ่ะ
จริง
อันนั้นหลอกตาตาไว้นะ เฉยหลอกยาย เคนนะคะพี่ติ๊กก็ปีเตอร์ ต่อไปก็มารี
หาแฟนไม่ได้เลยไม่มีหรอก
แอะหมากค่ะ ถ้าเกิดว่าหมากจะต้องโดนอาถรรพ์ของแอนทองประสมเขาจริง ๆ แล้วล่ะก็ เอาเป็นว่าเจ๊ยอมสละตัวเองเป็นแม่ของลูกให้ก็ได้ค่ะ คุณนะอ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 ัง
ที่อยากเป็นแฟนเธอ จะให้ทำยังไง ตัดผมทรงไหนเธอจะชอบเธอจะชอบเธอจะชอบอยากเป็นแฟนเธอ